หายสงสัยกันสักทีทนายตั้มเผยจำนวนเงินที่ต้องได้จากลุงพล ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ ภายหลังศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ ลุงพลได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่เฝ้าติดตามทำข่าวว่า จากที่ได้ดูการกระทำของศาลจังหวัดมุกดาหารนับว่ามีความยุติธรรมมากด้านนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความของนายชัยพลกล่าวว่าวันนี้ไม่มีพยานคนไหนให้การว่าลุงพลยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและข่มขู่ทนายตั้มกล่าวว่าขอให้ดูที่พยานหลักฐานอย่าเพิ่งด่วนตัดสินความผิดของลุงพลให้ตนได้ทำหน้าที่ทนายความพิสูจน์ความจริงพร้อมกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำการยื่นร้องขอหมายจับมีการยื่นคำร้องที่เป็นเท็จทำให้ศาลหลงเชื่อว่าลุงพลมีพฤติกรรมหลบหนีและยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเบื้องต้นทนายความเตรียมแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลงบันทึกจับกุมเพราะมองว่ากรณีเป็นการควบคุมตัวเกินกว่ากรณีจำเป็นซึ่งจะต้องมีการกลับไปทบทวนกันอีกครั้งโดยครั้งนี้ทนายตั้มยังกล่าวอีกว่าหลายคนยังคงคิดว่าผมต้องได้เงินจากลุงพลเยอะแน่เลยในการทำคดีอย่างน้อยก็ต้องหลักแสนแต่ผมบอกได้เลยว่าคดีนี้ผมทำฟรีไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว